ปีนี้เดลล่าก็จะครบ 46 ปี จริงๆเป็นมาอย่างไรเนี่ยก็คือเพื่อเปิดโรงเรียนให้ลูก เมื่อเปิดแล้วก็พยายามทำให้เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด ทุ่มเททุกอย่าง สนับสนุนทุกอย่าง ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนก็ออกมาดีมาก ผู้ปกครองชื่นชมกันเยอะแยะ โอ้โรงเรียนนี้ดี ดีที่สุด ดีที่สุดในย่านนี้เลย นั่นคือที่มาของคำขวัญโรงเรียน เมื่อเราใช้คำนี้แล้ว เราก็ต้องทำให้ได้ ไอ้โรงเรียนที่จะดีที่สุดเนี่ยมันก็จะต้องมีองค์ประกอบ ซึ่งอย่างน้อยที่สุดที่ผมยึดอยู่คือ 4 อย่าง อย่างที่ 1 โรงเรียนต้องดี ดียังไงสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อการเรียนการสอนต่างๆ 2. ผู้บริหารต้องดี ต้องรักการศึกษา ต้องให้การทุ่มเท แล้วก็คอยใส่ใจดูในทุกๆจุดทุกๆอย่าง อันที่ 3 ครูต้องดี ครูต้องรักเด็กครูต้องเอาใจใส่ครูต้องจ้ำจี้จ้ำไชต้องมีนิสัยเป็นครู และสิ่งสุดท้ายคือนักเรียนต้องดี นักเรียนที่ดีก็จะต้องมีครอบครัวที่ดี ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือ เด็กจะต้องมีความประพฤติที่ดี มีความขยัน
เริ่มเข้าเรียนที่โรงเรียนวัดราชสิทธาราม แล้วก็เรียนจนจบป.4 แล้วก็ไปสอบติดที่ศึกษานารี พี่ชายคนโตเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัด เขาก็ส่งเงินมาส่งเสื้อผ้ามาให้ใส่ไปเรียนนะพี่ชายสนับสนุน ก็เป็นลูกคนกลางพี่สาวสองคนก็ไม่ได้เรียนพอมาถึงตัวเองเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้เรียน มีความจำเป็นมีความก้าวหน้าได้เรียนรู้ได้กว้างขวางขึ้น ตัวเองก็เริ่มมีฐานะ ก็เลยยังไงก็ต้องสนับสนุนเรื่องการเรียนหนังสือ ค่ะ เพื่อจะได้ให้ลูกก้าวหน้า
ก็ปีนี้นะครับในเดลล่ากรุ๊ปของเราก็เข้าสู่ปีที่ 47 แล้วนะก็เป็นความภูมิใจที่จะได้ทำงานต่อเนื่องต่อจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วเราก็มีแผนมากมายนะครับสำหรับเดลล่ากรุ๊ป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียน Denla British School เรื่องหนึ่งที่ปีนี้เรามีแผนจะทำนะครับแล้วก็จะเป็น milestone สำคัญของครอบครัวด้วยก็คือเราอยากจะมอบทุนการศึกษาที่มีชื่อว่า Pandejpong Awards ให้กับนักเรียนทุกๆคนที่สนใจแล้วก็มาสมัครเรียนในส่วนของ Sixth Form นะครับที่ Denla British School ครับสำหรับหลักสูตรของประเทศอังกฤษนะครับในช่วงชั้นสุดท้ายของการเรียนมัธยมก็จะมี 2 ปีสุดท้ายนะครับที่เรียกว่า Sixth Form นะครับก็จะมี Year 12 กับ Year 13 ก็จะเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมตัวเองเพื่อจะสมัครแล้วก็คัดเลือกมหาวิทยาลัยที่ตัวเองสนใจนะครับปีการศึกษานี้พวกเราสรุปกันไว้ว่า จะให้ทุนการศึกษามากที่สุด 3 ทุนที่จะมอบให้กับนักเรียน Sixth Form นะครับเป็นทุน tuition 100% เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ได้ทุน Pandejpong Award ก็จะไม่มีค่าเทอมในการเรียน Sixth Form ที่ DBS ครับ
คิดว่าคงจะมีนักเรียนที่จะสมัครกันเข้ามาหลากหลายไม่น้อยก็คงจะต้องมีการแข่งขันกันขอให้กำลังใจกับทุกๆคนนะครับขอให้ตั้งใจขอให้เตรียมตัวแล้วก็ทำให้เต็มที่แน่นอนที่สุดถ้าท่านเป็นผู้ที่ได้ทุนท่านจะสามารถก้าวต่อไปได้ไกลได้ไปในระดับโลกนั่นคือจุดมุ่งหมายของทุนนี้ ครอบครัว Pandejpong ก็มีความภูมิใจตั้งใจที่จะมอบสิ่งนี้สิ่งที่ดีที่สุดในด้านการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนที่สอบได้
ขยันอดทนตั้งใจเรียนสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจนักเรียนทุกๆคนนะครับพวกเราในครอบครัว Pandejpong ทุกๆคนนะทราบดีครับว่าการศึกษามีประโยชน์อย่างยิ่งกับการพัฒนาตัวเอง ถ้านักเรียนได้ทุน Pandejpong นี้ก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าแต่ถ้านักเรียนพลาดโอกาสในรอบนี้ก็อยากให้มีกำลังใจเพราะการศึกษาสามารถเปลี่ยนคนได้ครับขอบคุณครับ